เนาะเป็นยังไงเป็นบรรยากาศฝนตกลิน
สีดำ
ฝนตกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาสีดำ
เอาตัวเดียวนี่ ว้าวตัวเดียว
เอาสองตัวนี่
ใช่ตัว ใช่ตัวเดียว
อีแซ่ลาว
<laughs> เอาจาก ฮะ
อีแซ่ลาว
เอาเอาจากสามตัวก็ได้เอาสามตัวเลยเอา นี่จากอึ่งน้องศร แม่มาอึ่งเด้อ แม่ก็
ต้นหยังเนี่ย
ต้นนี้นะ
อืม
ต้นหมักตาล นี่หมักตาลนี่ นี่ใบจากพากิน
โอ้
อ่า
อยากสิลองเบิ่งเด้
เออใบอะไรยังลองกิน
แซ่บบ่
เออแซ่บ
<laughs>
ง่วงบหลายสิบโต อ่า
บ่หลายสิบโต
สิบโตมาอยู่บ่เนี่ย
บ่มี
โอ้ยห่าน อ่าเพราะว่าไม่ยั้งพี่น้องกันเนาะเพื่อเพิ่น มาอยู่พี่แล้วก็เพื่อเพิ่นบ่กล้าขอเนาะมีเงินในกระเป๋าตัวเองก็ใครแน่แต่ว่าก็ให้น้องสอนใส่อย่างประหยัดเด้อ อ่ะพี่น้องเลยเนาะ อ่ามาเลาะตลาดตลาดกะบ่มีฮอดคนบาดนี้เนาะ
โดย
ฮะมาแต่นา อ่าแม่ประตูนเนาะ
โดย
อ่า ชื่อจังเด้พี่น้องอย่างแรกนี่แหละ ชื่อกางเกงใน <laughs> ชื่อกางเกงในก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นมีให้มีขายอยู่บ่ล่ะน้องศรเนาะ
บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้แล้วติ เออเอาสวัสดีป้าลุงอีกรอบหนึงเนาะ อี พีสองพี่น้อง
โอ้สวัสดีป้าลุง
เออ น้องมีแน่อยากได้บ่ นอกจากกางเกงใน อยากได้แต่กางเกงในอย่างเดียวบ่
อืม
<laughs> กางเกงในขาดก็บ่บอกกันเนาะ อ่า มามาเลือกเบิ่งกกน อยู่ไสกกน นี่ <laughs> เลือกเบิ่งนี่
มันบ่มีบ่เป็นแพ็คเลย
ฮะ
เป็นแพ็คเลยบ่มี
เป็นแพ็คบ่ มันมีซ้ำนี่ติ นี่ <laughs> เดี๋ยวเป็นมันก็มีนี่ ตัว มีหลายแบบอยู่เลือกเอา
มีส่งขาสั้นอยู่บ่นี่
มึงว่าเด้อฮะมึง <laughs> ขาสั่น ใส่เบอร์หยัง
ถึกแล้วเพิ่น
หึ
ถึกแล้ว
เบอร์เดียวกันบ่เนี่ย
อืม
อ่า อ๋อเป็นยังไง
สีดำ
เป็นบรรยากาศฝนตกลิน ฝนตกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาสีดำ
เอาตัวเดียวนี่ ว้าวตัวเดียว
เอาสองตัวนี่
ใช่ตัว ใช่ตัวเดียว
อีแซ่ลาว
<laughs> เอาจาก ฮะ
อีแซ่ลาว
เอาเอาจากสามตัวก็ได้เอาสามตัวเลยเอา เอาตัวหน่อยแพะ เออ เออ เจอตัวเดียวพี่น้อง <laughs> อืม อืม
เอาตัวนี้
อืม ตัวหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้สามตัว สามตัว อืมซื้อยังอีกบ่ น้ำดื่มก็มีได้ หรือว่าเอาซ้ำนี่บ่
เจ้าอีกชื่อ
ฮะ
เจ้าชื่อหยัง
ขอยนะ พอแล้วข่อยไปหาซื้อในกินพอแล้วชิ้นมุงชิ้นหมูพอแล้ว
ยาละ
อืมพอแล้วบ่
โดย
อืม นี่แหละตลาดประจำบ้านข่อย
โดย
มันจะมีวันค้านกับวันพฤหัส นี่อาทิตย์หนึ่งมีสองมื้อ ครับ บ่ต้องไปไกลหั่นนะ
อืม
อืม <laughs> คำบอกคำจาต่างกันบ่
อืม
กับบ้านข่อยเนาะกับบ้านเจ้าเนาะ
อืม
<laughs> อืม ขายดีพี่น้องไอ้ส่วนนี้เนาะหารพัน
อ่ะเราขายนี่ยังเขาจีบ
ขายเป็นแมทเด้
อืม
แบ่งขาย
อยู่หาเขาบ่ได้ขายเลยเป็นแบบ
อยู่บ้านดงต้องขายเป็นแพ็คเลยเนาะ
อืม แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งเลย
อืม
กำไรคือกันนะ
อืม
กำไรคือกันนะฮะ
กำไรอะไรกำไรหลาย
ขายเป็นแมตเนาะ
อืม
ที่เฮาขายเป็น ขายเป็นหมดนี่เลย
อืม
กินอยู่ฮอทดอกสองห้าแปดสิบ
อืม อ่ะ ถ่ายแป๊บนึงพี่น้อง ไป ไปหาซื้ออึ่งมันไป
ไป
มีบ่อึ่งเนาะ มีมีขายอึ่งบ่ไหมคะ
อึ่งบ่มี
ขายชิ้นหมู
มีแต่ชิ้นหมูไปซอยเด้อ
<laughs> โดยโดยโดย อ่า กลางรถน้องสอนถือออกเลย เออ กลางรถกลางจ่องเลย ฮึบเออไปเลาะวัดเนี่ย อ่าผูไปทั้งผู อ่า ลงหมื่นเด้อ ตลาดหมื่นนะนี่
ตลาดมืด
ตลาดหมื่น กับตลาดน้ำ โอ้ โหจักอึ่งน้องสอน แม่มาอึ่งเด้อ <laughs> กินว่าน้องสอนหมักแตง
ใส่
หมูมีบ่น้องสอน เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
เจ้าอยากกินข้าวปุ้นบ่เจ้าว่านะ เจ้าอยากกินข้าวปุ้นบ่
ยาละ
ฮะ
ยาละ
อยากบ่ผู้ตัวหนาผู้ โดย
บ่มีอึ่ง
เอาใส่ได้ฉีดหมูบาทนี่ เออ อยู่ในพุ่นเนาะ โอ้ย ย่านฝนบ่ อ่านี่ ข้าวปุ้น เอาบ่
บ่จัก
อืม อ่ะ เอ่อ เอาข้าวปุ้นแน่ๆพ่อค้า ของซ้อนนี่กินเป็นโลสองโลหัวจักบ่เนาะ รุ่นกินเป็นโลนะบ่ได้กินเป็นชุดได้อพี่น้องเลย <laughs> เอาใช้ตัวได้โลหนึ่งนี่ป่ะ เอาโลหนึ่งก็ได้ เออ จะได้อยู่พี่น้องโลหนึ่ง เอาเอาสองก็ได้เอาสองก็ได้เผื่อไปตำกิน เอาหน้ามานำเด้อ เอาผักนำ โลเทเลอร์เนี่ยสบายดีบาจิตสบายดี โลแสนสิบเนาะ อ่าเอาซื้อซอยบาจิตพี่น้องเลยเนาะ อ่าเอาโลหนึ่งก่อนจะ อืม ชิมหมูโลหนึ่งไว้กินเนาะ
โดย
เท่าไหร น้ำ เอาเหงื่อมันทำไมเด้อ กระปุ่นได้ได้กินแล้วบัด อยากจมอยากจมอยากกินกระปุ่นแต่อยู่บ้านดงพี่น้องเลย โดย อืม อ่ะ โอเคเอาน้องซ้อนกระปุ่น มาจัดการกระปุ่นจักหน่อย <laughs> เท่าไรแสนสิบบ่ เอออ่ะ แสนหนึ่ง โอ้ตตตโอ้ มันจะได้หลายดิ <laughs> เท่าไรฝนตกขายดีอยู่บ่
โอ้บ่บ่ปานใดเด้อมื้อนี้เด้อ
บันไดเนาะ
บ่ปานใดเด้อ
อ่า
ถ้าว่าฝนตกนี่อยาก ลูกค้าบ่ค่อยซื้อปานใด
อืม ก็มีอย่างมันยำให้ยำหน้าเนี่ยเนาะคนมาให้มาหน้าหลายพี่น้อย
แม่ บ่คันคันฝนบ่ตกนี่คือสิโอเคอยู่แต่เก่าก็ได้หั้นนะ
บ่ อ่า ไปใช่เมื่อก่อน
เออได้กลับแล้วบ่บัดนี้โอเค
แมนเขาก็ลงมาเมื่อวานนี่
เอ่อลงมาบ้านนี้ขึ้นไปเมื่อใดบัดนี้
อ่า แมน ประมาณอีกสองสามมื้อนี่แหละ
ทางนี่เมินง่ายได้ทางนี่เนาะ
ง่ายสุดยุดเลย
เออ เอาสู้ๆเดินทางปลอดภัย
โดยโดยโดยไปก่อน
โอเคโอเค
ไปพี่น้องเลย อ่า
อู้คักเนาะ
ฮะ
คักคือกัน
ทางเนี่ยบ่
อืม
เพิ่นกำลังเฮ็ดเด้
อืม
ยังเฮ็ดยังบ่สุดทางเลย
อืม
จะว่าทางออกทางไหนหมู่จะเข้ามาทางไหนขึ้นเนี่ย
บ่ฮู้
เข้ามาทางพุ่น
ทางพุ่น
เราเราใครเราใช่เนาะเรา เรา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  ซี้นหมูเนื้อหมูไว้ อึ่งบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีอึ่งครับ ซื้อกระดูกหมูก่อนไปแกงใส่หน่อไม้โอ้ตต พี่น้องสอน
เออพอดีเมือกอันนี้
ผู้นี้เมือกเนาะผู้นี้หมื่นเนาะ
เออกำลังมันแห้งอีเดียวแล้วมันไหลไปเลย
โอ้ตต กระดูกหมูนะ
โอ้ย
กระดูกหมูกระดูกหมู
เอาแบบกระดูกข้างบ่
โดยกระดูกขางมาแกงใส่หน่อไม้ก่อน
โลหนึ่งสองโล
เอาโลนึงจะ
บ่เห็นโดนล่ะ
แม่นะก็ลงมาแต่เชโปน
เออ
เท่าไรก็
ลูกค้าง อะไรล่ะคนขายนี่
เมียมาอยู่สัมติ
มันมาซื้อผักเกลือ
อืม พอจักโลก็ให้ฟรีแล้วบาท
นางนาง
<laughs>
ลูกค้างเท่าไหร่
โอ้ยฝนตกสำเนาะลำบากอยู่ขายเครื่องช่วงนี้เนาะ
แม่น
อ่าไปสู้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 
ไปขึ้นกันยาก
<laughs> ไปน้องซอสกลับบ้านเฮาบาดนี่ ฮึบ กินบ่ข้าวจี
ฝนตก
ซอน
สลีเว้ย
เอาข้าวจีเนี่ย
กินเลย
กินตัวชื่อกิน
ฮะ ใส่บาตรอ่าใส่บาตรทำพระอีกแล้วเนาะ อ่า
วันกล้าพ่อเลย
ยังอยู่แม่
มันกล้องขึ้นเนื้อบ่
บ่บ่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นบ่
แม่น
สองบ่
เอา สองแล้วก็
ขนมเลย
เอาอีกอันหนึ่งเป็นสาม ตัวนั้นบ่ใส่เพชรก็ได้
บริขายโฟโต้
อืมบ่ราคา
มาซื้อซอยแม่ไหม
ซื้อหยังแม่น่ะ
ซื้อเนี่ยนี่ไปต้มไปต้ม แซ่บเลยลูก
<laughs> โอ
ชื่อ้ว่าผู้ให้ยายนะ
ย ซื้อผู้ย้ายบ่เอาซื้อผู้ย้ายก็ได้เอา
เออ
เลยไปไปหลินก็ว่าถึงว่าย่างอยู่ว่าจะค่อยมาอยู่ได้ค่อยเห็นอยู่
อืม ซื้อผู้ซื้อ
มื้อนั้นเห็นเพิ่นไปหลินนำ
หยัง
อืม
บอกทำไม
เลยแม่น
เราตุ้ยแห้งเนาะ
<laughs> แม่น
เออตุ้ยแห้ง
ไปยากมายากทางมีตู้อยู่เฮือนก็ได้
ได้ขอได้หัวเข่านี่
เออคือกันนะภูเขา แล้วก็
พอประมาณหนึ่งลูก
พอได้ตู้อิหยังก็ คนอีหยังอันนี้
ของแม่
อ่า เท่าได้ก็ พอชีเนาะของเจ้าเนาะ ของแม่เท่าได้แม่
ห้า
ของแม่สิบห้า นะ
ฝนตกสิ
เออ ใจขอบใจ
มืออยู่พ่ออะไรตกกะ
ยัง
นาตีนบ้านเนาะ
มันก็ได้ตาเดียว
มาถึงบ้านข้าวเดียว
นาตีนบ้าน
แม่
ข้าวเดียวกันนั่นไหนบ่ข้าวเดียว
<laughs> มีแต่ชวนร้ายบริเฮ็ดร้ายดอกมีมีแต่วาน ไปก่อนเด้อขอบใจหลาย โดยโดยหันลืมล้นขี้ห้างแล้ว ได้ลมไม่แล้วลืมล้นขี้ห้าง บ่ได้นี่กินได้ย้อนอยู่ได้นี่
เออ
หาควายครับบ่ เจ้าเบิ่งขอคอยว่าปลอดภัยแล้วจะครับนี่
<laughs> เนี่ยลงคลองอีกว่าแห้ง
เสียว่าอยู่ทางพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะ ไปชาพี่น้องกันดีนะครับรถมือเฮือนมาสั้นก่อนบาดเลย ไปลงเลยน้องซอน ปึ๊บให้ไปตู้ชูไปตู้บาดไปตู้กิน ไป ซื้อกระปุ่นมาให้เพิ่นแหน่เนาะกินกันไปตุ้ยเลยกินแข่งกันกันไปตุ้ยเลยบาดนี้ อ่ากระปุ่นน้องศรเพิ่นมักกระปุ่นว่าซั่น
เออโอ้ยชื่อป่านินเด้อมาให้แม่น้องนิ้วเฮ็ดน้ำ
อ่า <laughs>
<laughs> น้ำก็ชื่อบ่ ให้แม่น้องนิ้วเฮ็ดน้ำให้
น้ำก็ซื้ออยู่ อืม ไป หกหกแน่แล้วจะทางไหนเนาะ
น่ะหกเด้อท่านเมียนเด้อบ่นอนบ่อยู่นี่น่ะ
อืม โดยโดย
โดย โดย
อืม
โอ้
เอา
ยเต้เต้นี่มักดอกจีน
อืม อืม
จีนหมูอันนี้จี
หมูกระดูกหมู ปุ่น
เออเอ้าชื่อแล้วกูรันยังอยู่
น้ำซื้อซอยเพิ่นนั่นน่ะ
เพิ่นบอกให้ชื่อชอย
อืม
ชื่อชอยเพิ่นนั่นนะจี
อืม
อืมนี่แรกดอกนี่
อืม น้องศรนี่กินข้าวแต่เช้าบ่ เช้า
บ่ได้ยากขับอยากย่ำ
บ่
บ่
ใดให้กินโลด
อืม
โดย
บ่ได้ว่าให้แม่หาให้ถ้ามาหาแม่นี่แหละเจ้าว่าคืออยากอยู่เนาะเจ้าหากินเองเด้อลูกเด้อ
โดย
ตุ้ยเพิ่นให้กับข้าวไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เช้า
ปุ่นกระปาดนี่กินนี่แล้วแล้วเฮ็ดนี่
อืม อืม
แป้งกินโลด
อืม
แม่นั่นยังคือมีผมมีผมนะมันก็บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองปานไหนยันบุติ
<laughs> อืม
โดย
<laughs> บ่แม่คนเฒ่าเนาะ
อืม
บ่ อืม
มันจะ
บ่
โอ้
ได้บาทนี่
ได้ติดอก
ยอยากได้อยู่น้ำเลยเด้ลูกเอ้ย
ปกติบ่
อืม
พบเป็นอัน
อืม
ครูอันบาบุญ
อืม อ่า ป้าจะเอาส่งขึ้นไปไว้ก่อนป่ะ
โดย
อ่า พา พาส่งแล้วผมพาไปปล่อยงัวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จังหวัดไกลจุดไกล
เห็นบ่งัวข่อย
นี่
เห็น
ตะกร้าได้จักเนาะ
อ่า เอาขึ้นบ้านแล้วย่างพี่เด้
โดย
อย่างอาบุญเด้อ
โดย
นอนจะกินข้าวเพียงยังเช้าอยู่เนาะ อ่า พี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศ เช้าๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องนะครับไปชมเนาะบรรยากาศทงไฮ่ทงนา พาน้องศรมา เปลี่ยนบรรยากาศรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าน้องเพิ่นยังจะเขินๆอยู่ อ่า งั้นก็
ต้นหยังเนี่ย
ต้นนี้นะ
อืม
ต้นหมากตาล นี่หมากตาลนี่ นี่ใบจากพากิน
โอ้ อยากสิลองเบิ่งเด้
อ่า เออใบอะไรยังลองกิน
แซ่บบ่
เออแซ่บ
เบิ่งก่อน
อืม หมักตาลแก่มันจะมันจะแก่แล้วตอนนี้แต่ว่ายังกินได้อยู่
อืม
เอาละจังหน่อยเขากินข้าวกินน้ำแล้วจัง มานั่งพากิน
โดย
นี่มันหล่นลงเบิดนี่ว่าเราจะเก็บจูด
โดย
เพราะว่ามันงามันตายเด้แต่มันหล่นลงมาอยู่นี่
โดย อืม
ตะกี้บไดมีนะมันหล่นลงมาช่วงฝนตกนี่
อืม อืม
หล่นลงมาแล้วบุญกระจูดทิมจูดทิมมันหก
อืม
หนุกหลาย หนูหลาย
ลายเนาะ อืม
นี่งูก็หลาย
อืม
ขึ้นไปอยู่ กกตาลขึ้นกกตาล
กบ
บ้านเจ้าบ่ได้มีเนาะ
บ่มี
เออ
ก็บ่เคยกินนะ
บ่เคยกินอีก
อืม
ตายพี่น้องมีแต่แนวบ่เคยบาดนี่เนาะ <laughs> นี่งัว
งัว
เจ้าจังงัว
อืม
นี่งัวข่อยเนาะงัวแม่น้องนิ้วงัวเมีย
อืม อืม
เหมือนงัววุ่นดอกเนาะ <laughs> ปล่อยเพิ่นก่อนตื่นเช้ามาปล่อยเพิ่นออก
อืม
ห้องหาแม่เลยเด้ เอาดึงไปน้องสอน ดึงเปิดเพิ่นออกนะเออ ออกมาออกมา หมูมาหาแล้วนี่
ไป
หมูมาหาแต่เซโปนแล้วนี่ออกมา
<laughs>
งัวบ่หลายสิบโต อ่า
บ่ลายสิบโต
<laughs>
<laughs> บ่ได้ลายแต่สิบโต
แล้ว อ่า แล้วมันกินหยานมันเดินยังกันแล้ว ที่จะเหยียบขึ้นกับง่วงแล้วเนี่ยขี่ใช่นี่
<laughs>
<laughs> นี่พี่น้องกันเนาะพี่สิพาเบิ่งก่อนจะนอนกินข้าวแล้วจังคอยลงเนาะ
โดย
อ่า พาน้องซ้อมมันยังเลาะก่อนจังหน่อย นี่ทงให้ทงหน้าเบิด แม่มไปเลย
โดย
โอ้ อ่า เห็นแล้วไทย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 นี่แหละ
อืม
อ่า นี่มักไทยก็อยู่ลุม
โดย
รถไทยอยู่ในพาเขากินข้าวกินน้ำแล้วก่อน
โดย
ทางนี้ของเบาจัน นี่
โดย
น้องเล่านี่เห็นบ่เราจะมากล้วยมาปลูกอยู่แล้ว
โดย โดย
ให้ละวานแล้วเนี่ยเนี่ยบูมันจะเกิดเข่าอยู่บ่
<laughs>
<laughs> ละวานน้ำท่วมด้วย
อืม
<laughs> อืม นี่พี่น้องเลย ฮ่า คักคักคัก อาวุธเห็นยัง อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานี่แบบมันสบายใจได้
โดย
อ่าเราบ่เห็นคนกับวุ่นวายบ่เห็นคนหลาย
โดย โดย
อ่าเวลาเมื่อยๆมาบุญก็มาเห็นทุ่งนานี่ก็ผ่อนคลาย
โดย
เมื่ออยู่นำ งัวนำควาย
โดย
เด้บัดไรบัดไรสิพาลงไปเบิ่ง เห็นบ่บ่อนเอาปลาเห็นบ่
อืม
ใหญ่ๆเนาะนะ
อืม
อ่าถ้าว่าเจ้าช่วงมาช่วง
เปิด
เดือนแปดเดือนเก้านี่ข้าวเขียวนี่ปลาหลายๆปลาลงนี่อู้ม่วน
โดย
มาแล้วจังสิพามาอีก
<laughs>
มาเอาปลานี่ม่วนบาดเฮ็ดนาแล้วนะ
อืม
อ่า คักพี่น้องเลยเนาะ
ครับ
อ่า
พูนเขาไถนาแล้วแต่เช้า
แม่นแต่เช้า จะนอนหาจังลง ข้าวกินน้ำก่อนแล้วเฮ็ดเฮ็ดบ่กินข้าวกินน้ำนี่ก็เมื่อยเจ้าของเนาะ
โดย
อ่า อันนั้นเป็นเถียงเก่านะแต่ก่อนนอนอยู่พุ่นเด้
อืม
ม้างมาอยู่พี่บัดนี้ ม้างมาอยู่พี่
เฮือนเจ้านะ
อ่ะ
อืม
เฮือนหลังเก่า
อืม
อ่ายังทันละม้างเอาไม่มีสังกะสงสังกะสียังหลายอยู่สิ่งใส่ได้ ม้างมาไว้พี่ปลุกกระตูปลุกหยังก็ได้
โดย
อ่า เดี๋ยวนะเอาไปเลยตามลำขัวไปนี่ ตามลำขัวลงไปพู แล้วก็ชุดชุดให้ใหญ่ๆพู
โดย โดย
ให้ใหญ่มองเขาเขียวๆเด้มองยังมันมีเขียวๆเด้
อืม
ขึ้นมาตามเลาะหวยมาเลยนี่
โดย
โอเค โอเค เลย
กว้าง
<laughs> พอแห้งแล้วเห็ดนาเนาะ เมื่อยวุ้นเห็ดบัวไหวเนาะ
โดย
มีแต่วานเอาแล้วก็ จ้างเอาน้ำแน่
โดย
อืม คักบ่อยากมีชีวิตแบบนี้บ่
เขาเขาเฮ็ดมือมือเท่าใดเขาเฮ็ดอยู่นี่
อ่ามือละแสนเศร้า
มือละแสนๆโดย
บางบอนกับแสนห้า
เขาปลูกซื่อๆหรือว่าเขาไถนี่
ไถ ไถให้ละ
อืม
อืม มือละแสนเศร้าเกี่ยวนะมือละแสนห้าเกี่ยว แพง อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วจัง พาน้องซ้อนเพิ่นเลาะทงเนาะแต่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยหลังจาก อ่ามาแต่ตลาดเนาะ แม่ใจดีเนาะก็จะ
โดย
อ่าที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าแหละเนาะ
โดย
ซื้อ ฝากเงินมาให้ติดตัวเจ้าไว้เนาะ
โดย
อ่าแม่เพิ่นให้มา สองพันพี่น้องเอ้ยเหลือจากซื้อกางเกงในซื้อข้าวซื้อของอยู่ตลาดมาเมื่อกี้ก็ อ่าเหลืออยู่แปดแสนกีบเด้อ
โดย
อ่ามีแต่บุญสิมอบให้กับน้องซ้อนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไว้ให้เพิ่นติดโต
โดย
มีเงินติดโตมาอยู่บ่นี่
บ่มี
บ่มีหั่น อ่าเพราะว่าแม่นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเผื่อเพิ่น มาอยู่พี่แล้วก็บางเทื่อเพิ่นบ่กล้าขอเนาะมีเงินในกระเป๋าตัวเองก็ใครแน่แต่ว่าก็ให้น้องสอนใช้อย่างประหยัดเด้อ
โดย
ใช้ บ่แม่นใช้ฟุ่มเฟือยได้มีเงินมาแล้วใช้ซื้อกินซื้ออยากซื้อเล่นบ่เนาะ
โดย
ให้ไว้คิดเห็นยามเราบ่มีเนาะ
โดย
อ่าอ่ะให้น้องรับไว้เด้อ
โอ้ยขอบใจ
อ่า โดยขอบใจแม่ใจดีเนาะ
โดยขอบใจแม่ใจดีเด้อที่มาให้เงินกับบ่าวซอนฝากให้บ่าวซอน ขอบใจหลายๆเด้อแม่ใจดีขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ความเจ็บอย่าเคยได้ขอให้ความไข้อย่าเคยมีขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอบใจหลายๆเด้อแม่
โดสาธุอ่ะรับไว้
สาธุ
เก็บไว้ดีเด้อ
โดย
กระเป๋าบ่ได้ถือมาบ่กระเป๋า
บ่
บ่มีบ่ เออ
กระเป๋านั่นมัน ขาด <laughs>
อ่า นี่ใส่กระเป๋าส่งๆเอาติ
โดย
ระวังมันเหี่ยมันหยังได้แหละเนาะ
โดย
อ่าแม่เพิ่นก็ติดตามน้องศรตลอด
โดย
ทุกคลิปเลย
โดย
อ่าซอยแต่เรื่องโทรศัพท์ซอยสมทบเฮ็ดเรือนครัว เนาะ
โดย
อ่าซอยหลายอย่างอยู่เนาะทั้งข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็เป็นห่วง
โดย
เพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องเนาะเป็นห่วงน้องศร
โดย
น้องศรเป็นคนดุคนมันพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้น้องศรก็สิมาซอยทางบ่าวบุญเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อป้าลุงเด้อเนาะ
โดย
บ่าวบุญก็สิให้เพิ่น อันดับแรกก็นี่แหละเนาะไถนาเนาะซอยกันไถเปลี่ยนกันไถเมื่อยแล้วก็พัก บ่แม่นสิคุมจนมันแล้วได้บ่เอาพี่น้องเนาะเฮ็ดทำเฮาเฮ็ดได้เนาะ
โดย
เมื่อยแล้วก็พักเฮ็ดนาเฮาเองเด้เฮาบ่ต้องไป
โดย
อ่าคุมหยังหลายเนาะ
นี่เขาวัดเขาแล้วนะ
อืม หว่านแล้ว
เออ
อ่า
ยังแต่บอลนี่
อืม
ยังแต่จักพวกนี่
ฮะ
ยังจักพวกนี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ยังหลาย
<laughs>
ยังยังเบิดเด้อตอนนั้นหญ้าชื่อได้น่ะ
เออ
อ่า
ง่ายชื่อนะ
หญ้าชื่อเบิดน่ะบ่มีหยังเลยน่ะพุ่นมีแต่ไร่ใหญ่พูนหม้องไร่ใหญ่พูน
เออ เออ เออ
หม้องน้ำขาวๆพุ่นหว่านข้าวแล้วตัวน่ะ
เออ
อืมอืมอืม อ่าไปซะเนาะไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบอกป้าลุงแหน่บัดนี้เนาะ
โดย โดยสวัสดีป้าลุง
อ่าฝากติดตามเนาะ
กด เออ เอฟ ซี ทุกคนก็คือการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อ
โดย
กดกำลังใจให้หน่อยเด้อ
โดย
คอมเมนต์มาหลายๆเด้อ
โดย
ขอให้คลิปนี้ได้ จักสองแสนเนาะ
โอ้สาธุแล้วพี่น้อง
สองสองแสนแสนหนึ่งเนาะสาธุ
โอ้ได้สองแสนซับนี่ก็บ่แห้งแล้วพี่น้องเนาะเออ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเนาะก็บ่หวังหลายปานนั้นดอกเนาะอุ้ยระวังมันหักเด้อโอ้ดอกกันระวัง
โดย มันสิหักแล้ว
บ่หวังหลายปานนั้นดอกพี่น้องบุญก็หวังแค่เนาะหาซำหมื่นสองหมื่นนี่ก็โอ้ยพอแห้งสำหรับบ่าวบุญล่ะพี่น้องเนาะสำหรับวิวเนาะ อ่า
ต้นเต้านี่เนาะ
อ่าเฮาก็ถ่ายคลิปก็หวังวิวบ่ก็หวังอยู่พี่น้องเนาะแต่เฮาก็เฮ็ดคู่ควบคู่กันไปกับเฮาทำบุญเนาะ
ง่าย
อ่าไปซะโอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนอยู่ดีมีแห้งเบิดสู่ทุกคนโชคมาร่ำรวยสบายดีและสวัสดีเบิดสู่ทุกคนเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่สิไถนาหรือว่าเฮ็ดหยังฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบาย
สวัสดี